กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮาสิมาตามต่อแนวทางของแม่บายศรีประจำลานถ้ำปู่นาคเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นได้เอาบายศรีไปให้ทางวัดดงนาเพิ่นบัดที่นี่เพิ่นได้ไปเห็นตัวเลขกลับมาแล้วบัดนี้เพิ่นมาฝันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ะไปเฮาไปตามต่อนำกันจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้ะ
นี่กับพาพี่น้องป้องปายเพิ่นมาถามเนาะ
อืมมาถาม
ค่ะ
ถามเรื่องเอาเลขมาแล้ว
เออ
ไปเอาเลขวัดดงนาเพิ่นมาแล้วฝันว่าจังใด
อันมื้อไป อั่น เบิ่งเลขแม่ตะเคียนเนาะจ้ะ
ค่ะ
กลับมาบ้าน ก่อนสิแจ้ง ฝันว่าเพิ่นมายืนเบิ่งตอนแรก
อืม
แต่ว่าโตเรานี่ เราถามเพิ่นบ่ได้ คือจั่งมีแนวกุมเราไว้ ไอ้ชำเลืองตาเบิ่งด้านข้างนี่ เป็นสไบเขียวนั่งคุมเรา ก็สิอาจจะเป็นแม่บายศรีหรือแม่ตานีก็ได้นั่งคุมเราไว้
อืม
เพิ่นก็ เพิ่นก็เหลียวเบิ่งเราซื่อซื่อ
ค่ะ
แต่เพิ่นบ่ปากนำเรา บัดนี้เพิ่นย่างไป มันมีโลงไม้เป็นโลงเหลี่ยมเหลี่ยมงามงาม มันตั้งอยู่
ค่ะ
เลาล่ะไปนอนลง
อ๋อ เราเข้าไปนอนในโรง
นอนนอนในโลงให้เบิ่งแต่ว่าบ่หลับตา
ค่ะ
สายตาเพิ่นน่ะเบิ่งเราแต่เราก็เว้าบ่ได้
ค่ะ
ก็ ก็เลยสงสัยอยู่จ้าว่าฝันแบบนี้เราสิตีได้เป็นเลขตัวใด
อืม
เพิ่นมานอนนั่นใส่โลงให้เราเบิ่งแต่เพิ่นบ่ได้หลับตา แต่บ่ได้ปิดฝาโลงพร้อม
อืม
จ้ะ
ค่ะ
หลังจากเอาเลขมาแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ หลังจากเอาเลขมาแล้ว
ตอนนั้นเฮาได้เลขตัวใดก่อนฮะ
ห้าเจ็ดสามจ้ะ ที่เหลียวเห็นอยู่ต้นตะเคียนน่ะ
โอ้
ห้าเจ็ดสาม
อยู่วัดดงนาเพิ่นเหรอคะ
แล้วก็ แม่นจ้ะ แล้วก็เจ็ดศูนย์ที่เหลียวเห็นชัดชัดเลยแม่นจ้ะ
ห้าเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะ
ห้าเจ็ดสามกับเจ็ดศูนย์
เฮาเฮาเหลียวเห็นเฮาบ่มีการส่งมันบ่ค่ะ อันตัวเลขซุนี้
บ่บ่จ้ะ อั่น สิว่าทรงบ่ทรงมัน มัน มัน มันบ่ได้ทรงดอกจ้า เพราะว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้เข้า มีแต่เจ๊ตู่เลาว่าเวลารำเห็นแต่สไบปลิวแว่แวะว่าซั้น
อืม บ่
แต่ว่าตัวนิดน่ะนิดบ่ บ่ได้รู้สึกตัวดอก
ค่ะ
จ้ะ มีแต่เจ๊ตู่เลาเห็นว่า อั่น โอ้ ไอ้นิดมันรำแล้วสไบมันปลิวแวะแวะอยู่ว่าซั้นจ้ะแต่ก็เว้าเพิ่นไว้อยู่
อ๋อ
คันเลขเข้าเลขแตกอีหลีน่ะ นิดจะไปเฮ็ดเครื่องบวงสรวงให้ ก็สิไปรำให้งามงาม
ค่ะ
จ้ะ
แต่บัดที่นี่ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี่ฝันดีว่าซั่นว่า
เอ้า มื้อคืนฝันดี ฝันว่าไปซีดเบ็ดจ้ะ
อืม
ได้ปลาสามตัว
นั่น
จ้ะ เอามือนี่จับปลดปลาใส่กะละมัง
ปลาสามตัว
ปลานี่เป็น เป็นปลานิล ปลาเข็งแล้วก็ปลาคือจั่งปลาสลิดนะอีกตัวหนึ่ง
แสดงว่า
อ๋อ
จ้ะ
สิมีเจ็ด
เออ นิดก็ว่าปลา ปลาน่ะเป็นเจ็ด มือนิดนี่นิดกำเอานี่ก็สิเป็นห้า
แม่น เจ็ดห้า
อ๋อ
ห้าเจ็ด ปลาได้สามตัวถิ่มลง
สาม
เออ
กะละมังซั้นเดะ
อ๋อปลาเป็นแปดก็มีดีบางเที่ย
ห้า ปลาแปดน่ะมันต้องปลา
แม่น ปลาเจ็ดปลาแปดเออ
มันต้องเป็นปลาดุกปลาที่ที่ไม่มีเกล็ด
โอ้ มันบ่มีเกล็ดแม่นบ่โอ้
อืม
แม่นที่เป็นแปด
ค่ะ
แต่ถ้าปลามีเกล็ดนี่คือมีเกล็ด
มีเจ็ดงวดนี้
แส แสดงว่า
เนี่ย
ตัวนี้
แต่แต่ฝันดีคักอยู่จ้ะ แต่บ่รู้ว่ามันจะซื้อได้บ่ที่แน่แน่นี่ซื้อบ่ทันได้จักบาท
อืม
ห้าเจ็ดแปด
อืม
โอ้ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสามนั่นเห็นบ่หลุยปาก
ตาจังได้จังไปเห็นแปด
น่ะเห็นบ่ยาย ปลาเจ็ดปลาแปดมันสิเจ็ดแปดบ่
ก็เพื่อ
เจ็ด
ตีแบบ
ไว้ก็ได้
แปดก็เพื่อ
นั้นบ่
เนาะอืมค่ะ
ไว้ก็ดีแล้ว ปลาเจ็ดปลาแปดแต่ว่ามือก็หา
อืม
แม่นจ้ะ
ค่ะแม่น
แล้วซีดเบ็ดน่ะซีดลงไปปุ๊บปรากฏว่าดึงกินขึ้นไปเลย ดึงไปเฮาก็ยกขึ้นแล้วก็ได้มีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วก็ปลดเอาปลดเอาเลยตาสะออนตาสะออน
อืม ค่ะ ค่ะ
คันแม่นซื้อเลขได้ก็คิดว่าเจ้าของสิถูกเลขอยู่
อืม
บังเอิญว่ามันซื้อบ่ทันได้
อืม
มันได้ซื้อแม่นบ่
ค่ะบ่ทันได้ซื้อติ
เพิ่นก็สิอยู่ใส่อยู่นั่นล่ะเนาะ
อืมบัดนี้มาเว้าอั่นเพิ่นว่าแม่นางตะเคียนนอนในโลงนี่เจ๊ตู่คิดว่า
สิ
อืมเจ๊ตู่คิดว่าจั่งใด
จั่งใด
มันต้องมีสี่นั่นแหล้วโลงก็สี่บ่แม่นสิสี่ศูนย์ซะบ่ <laughs> สิบ่หลายโต
เออ
สี่ศูนย์ก็ตึกเลขเขาเจ้าไปส่งยาลงเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาก็ให้เพิ่นพิจารณาเอาเบิ่งเนาะ
เออพิจารณา
แม่นจ้ะแล้ว
แล้วแต่เพิ่นสิเอาบ่เอา
เอา นางตะเคียนก็เป็นผู้หญิง
แม่น
อาจจะเป็นสี่สี่ก็ได้
อืม
หม้องนี้มันก็มี
อือ
หลายประเด็นเนาะ
ค่ะ
วัยรุ่นกัดกัน
เอาเจ้าถามต่อบัดนี้เจ๊ตู่
อันนั้นให้ว่าได้เสี่ยงบ่ค่ะเลขนี่เสี่ยงบ่เลขอันห้าเจ็ดสามนี่
ถามว่าเสี่ยง เสี่ยงบ่นี่ซื้อลอตเตอรี่จ้าแล้วก็เลยเอาเอาขึ้นไป เอาขึ้นไปบนบ้านนำ
อืม
อืม
จ้ะก็จะวางไว้ข้างหม้องเพิ่นนอน
อ๋อห้าเจ็ดสามนี่ได้ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วจ้ะซื้อซื้อเป็นลอตเตอรี่สามตัว
สามตัวเลย
ได้จ้ะได้สามได้สามห้าเจ็ดบ่มันจะเป็นเลขสามตัวที่ซ้ำกัน
ค่ะ
จ้ะก็ได้ไปซื้อ
ค่ะไปอั่นไปดงนาเพิ่นมามื้อใดก่อคะ
มื้อวันที่สิบสอง
ไปวันศีลเนาะ
วันพระ
วันศีลที่ผ่านมา
วันที่สิบสอง
แม่นจ้ะ
อืมกลับมาแล้วก็มามามาฝันเลยบ่คะยามมื้อคืน
แม่นจ้ะ เอาบายศรีไปวางก็เลยอธิษฐานว่าย่าเอ้ยคันเลขบ่อั่นถือคันหลานน้อยเบิ่งบ่เห็นเบิ่งบ่เป็นย่าก็นำมาบอกเด้อเลาก็
ฝันว่า
อืม
เลยนำมาแต่ว่าเราน่ะบ่สามารถสื่อสารกับเลาได้
ค่ะ คือในความฝันนี่เราปากบ่ได้เลย
แม่นปากบ่ได้คือจั่งมีแนวอำไว้แต่ก็นิดก็เหลียวเห็นว่าย่าเลาลงนอนในโลงให้เบิ่งแล้วเลาก็มืนตา
ค่ะ อืมค่ะแล้วมืนตาพร้อมใส่ใส่ชุดสไบสีเขียวๆบ่คะ
แม่น ใส่ บ่จ้ะเลามารอบนี้เลาใส่สีน้ำตาล
อ๋อแล้วใส่สีน้ำตาล
สีสีเดียวกันกับสีโลงไม้
บ่
จ้ะหลังจากไอ้ก่อนที่จะไปวันศีลน่ะยามมื้อเช้าก่อนสิแจ้งเลาเลามาหานี่เลาใส่สไบสีชมพูมาซึ่งตอนนั้นนิดบ่ทันได้ไปดงนาเพิ่นนิดบ่ทันได้รู้ว่าอยู่ต้นตะเคียนมีสไบสีชมพูพอไปฮอด
อืม
โสให้เจ๊ตู่ฟังก่อนแล้วพอไปฮอดไปเห็นสไบสีชมพูเลยพากันหัวเราะโอ๊ยเพิ่นก็มาบอกคักแน่มาหาคักแน่น้อซั้นดอก
อืมค่ะ
เพิ่นได้ชุดใหม่เพิ่นก็สิมาบอกล่ะว่าเพิ่นได้ชุดใหม่
ค่ะ
รอบนี้เพิ่นก็อาจจะซื้อแน่ๆว่าคันหมานก็ซื้อสไบสีน้ำตาลไปให้กูเด้อจั่งซี้นะ
โอ้ เนาะ
<laughs> จ้ะ
ก็บ่แน่เดะ
อาจจะมาซื้อในๆเพราะว่าเลาได้สีเขียวไปชุดหนึ่งแล้วแล้วเลาก็ได้สีชมพูไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เลาก็สิอยากได้ชุดแบบสีเป็นธรรมชาติห่าเที่ยแบบใส่ไปในการในงานของเลา
อืม
จ้ะก็ก็เว้าไว้ให้เลาหลายแนวอยู่กับพร้อมเครื่องแต่งหน้าล่ะสิเอาไปให้เพิ่นจ้ะ
อืม
คันแม่นหมานคันแม่นหยังก็สิได้ไปจัดการให้เพิ่นล่ะจ้ะ
ค่ะ
ตามที่เราเคยเว้าไว้
ค่ะ พอไปนั่งลงก็เห็นตัวเลขตัวนี้เลยบ่สองคู่นี้เลยบ่คะ
ก็ ก็นั่งอยู่โดนเติบอยู่ก็คิดก็คิดอยู่ว่าเพิ่นสิเห็นคือเราบ่บัดพอเราเว้าออกมาแล้วเขาเจ้าก็เห็นตัวเดียวกันกับเราอยู่
อืม
จ้ะเพิ่นผู้เพิ่นก็เห็นเห็นคือกันก็หลายคนจ้ะบ่ได้เห็นแค่ผู้เดียว
ค่ะ อ๋อ
จ้ะถ้าแม่นวัดเพิ่นสิเปิดสิให้มันก็สิเข้าตัวที่เห็นนำกันหลายๆคนนี่ล่ะจ้ะ
อืม
แต่เสียแต่ว่าเราสิซื้อได้บ่
ค่ะห้าเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดศูนย์นี่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
บัดนี้อั่นไอ้อั่นจ้าอันนั้นได้ยินนั่นข่าวว่ามื้ออันนั่นวันพระอันก่อนวันที่สิบสองน่ะ
ศีลใหญ่
วันศีลใหญ่น่ะ
จ้ะศีลใหญ่สิบห้าค่ำ
ได้ยินข่าวว่าแฟนเอาบายศรีไปเห็นโตเลขกับลูกชาย
จ้ะ
อยู่ต้นตะเคียนเห็นโตใดจ้ะ
แม่น เลาเห็นน่ะห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม
อืม ห้าแปดสาม
ลูกชายเห็นสามแปด
ลูกชายเห็นสามแปด
แม่นจ้ะ
แต่ว่ากันบ่ห่างกันหลายเดะเนาะแต้มเดียวหนึ่งเนาะสามแปดแปดสาม
ห้าแปดสามกับสามแปด
แม่นจ้ะ อันนี้อันนี้เอาไปมื้อศีลใหญ่หลังจากต่องวดเลยนี่จ้ะ
ห้าแปดสามกับสาม บ่ อืมหลังจาก
อันนี้อันนี้อันนี้คือเป็นต่องวดเราเอาบายศรีไปไหว้หลังจากเลขออกแล้วเลขแตกแล้ว
แต่มื้อวานนี่เราไปวัดพระแก้วก็บ่แม่นเลขตัวนี้บ่
แม่นจ้ะมื้อวานไปวัดพระแก้วไอ้ป้าเลาเป็นร่างทรงขององค์หญิง
อ่า
จ้ะ
อืม
ไอ้เพิ่นอยู่หั้นน่ะเลขเข้าสามงวดแล้วเพิ่นก็เลยสั่งพานพญานาคแบบนี้ล่ะจ้ะไปไหว้พอไปไหว้เสร็จเลขมันเข้ารอบนี้พระเจ้าก็เลยบาบวงสรวงใหญ่พอบาบวงสรวงใหญ่เพิ่นก็เลยได้เลขห้าแปดสามมา
จ้ะ
อืม
อยู่หั้นบาบวงสรวงใหญ่ไฟก็บ่ทันได้มีคือกัน
ค่ะ
ปู่เพิ่นอยากได้ไฟเข้าไปฮอดคือกันอยู่หั้นก็ได้
เพิ่นอยากได้ไฟ
ค่ะ
แต่อยู่หั้นก็คักคือกันจ้ะ
เพิ่น
โอ
คัก้เติบอยู่แล้วว่าติ
คักคือกัน
อืม
เออ
แต่ว่า
เพิ่นเพิ่นเข้ามาจักงวดแล้วก็คะอยู่หั่น
อยู่หั้นเข้าเข้าสองงวดงวดนี้เป็นงวดที่สาม
โอ้เข้ามาแล้วสองงวด
จ้ะ สองงวดแล้วจ้ะ
งวดนี้สิเป็นงวดที่สาม
แม่นงวดนี้เป็นงวดที่สาม
อืมค่ะ
บัดนี้เพิ่นสิบวงสรวงใหญ่นี่เพิ่นสิบวงสรวงมื้อใดจ้ะ
น่าจะใส่ก่อนปีใหม่หรือว่าถ้าเลขเข้าอาจจะเฮ็ดเลยจ้ะ
บ่
จ้ะเพราะว่าถ้าเลขเข้าปุ๊บเจ้าภาพก็จะหลั่งมาเทมามันก็จะได้เฮ็ดให้เพิ่นเลย
อืมแต่ว่าเพิ่นปล่อยออกมาตัวนี้ล่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
อันงวดนี้เป็นงวดที่สาม
งวดนี้งวดที่สาม
ขอไว้สามงวดงวดก่อนนี่งวดก่อนก่อนนี่ได้ยินข่าวว่าเข้าสามตัวแม่นบ่อยู่หั่น
เข้าเจ็ดหกหนึ่งเข้าสามตัวจ้ะ
เจ็ดหกหนึ่ง
สามตัวตรงตรง
แม่น
เอ้ามันเป็นเลขตัวตรงตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะงวดงวดนั้นเข้าเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็งวดเมื่อกี้นี่เข้าห้าแปด
ตัวตรงเลยค่ะ เข้าห้าแปด บัดนี้
อืม
จ้ะงวดเมื่อกี้นี่
ค่ะ
งวดนี้งวดนี้เพิ่นให้มาห้าแปดสาม
แม่นจ้ะ
เราสามแปดนี่เป็นเลขโอ้ยไอ้อิหยังก่อแปดศูนย์น่ะเป็นเลขของอัน
แม่นาคี
แม่นาคี
อืมแปดศูนย์อีกตัวหนึ่ง
จ้ะแปดศูนย์นี่เป็นของแม่นาคีอยู่น้ำโสมจ้ะ
แปดศูนย์ของแม่นาคี อันของอันขององค์หญิงนั่นคืออันตัวใดก่อ
แปดห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม
ตัวเดียวกันกับของไอ้คุณ
ตัวเดียวกันอ๋อ
เออบัดนี้
สุรศักดิ์ไปเบิ่งอยู่ต้นตะเคียนจ้ะ
แม่นแฟนเจ้าของก็ไปเบิ่งอยู่อั่นแฟนนั่นแม่บายศรีนี่ไปเบิ่งอยู่ต้นตะต้นตะเคียนก็ได้
แม่น
อืม
ห้าแปดสาม
เลขตัว
แม่นจ้ะ
ตัวเดียวกันนั่น
เดียวกันเลย
จ้ะตัวเดียวกัน
แล้ว สร้างความ
เออ
อัน
มั่นใจให้เกตูแล้วบัดนี้
อันนี้เพิ่นเพิ่นเอาต่องวดเลยเด้จ้ะนี่
อ๋อตัวงวด
อืม
แม่นเอาต่องวดเลยส่วนแฟนเอาบายศรีไปมื้อนั้นเราก็ไปหลังต่องวดเลยหลังเลข
อืม
อืม
ออกปุ๊บเพราะว่าเพราะว่าเลขมันเข้าเจ๊ตู่โทรสั่งก็เอาบายศรีไปเลยจ้ะ
ค่ะ โอ้ค่ะค่ะอืม
อันอันนี้จะอันนี้จะเป็นเลขต่องวดเลยนี่
อืมเลขต่องวดเนาะ
แต่หน้ารุ่นหน้ารุ่นอยู่ตอนนี้คือห้าแปดสามเนาะ
แม่นห้าแปดสามอันที่ถ้าความฝันที่แม่บายศรีแล้วว่าได้ปลาถ้าตีใส่ห้าแปดสามก็ได้ได้ปลามันก็เป็นแปดได้เด้
แม่น
ก็เน้นอยู่สองอันนี้ล่ะห้าเจ็ดสามกับห้าแปดสามนะจ้ะเลข
อืม
อืม
มันใกล้กัน
แม่นเพราะว่ามัน
เลขพี่เลขน้อง
มันมาไกลมันมานี่เนาะคือกันพร้อมนะ
แม่นจ้ะ
คือกันใกล้กันพร้อม
แม่นแม่น
มีเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มีเปอร์เซ็นต์เอา บัดนี้เฮาก็สิอั่น ล่าแม่บายศรี
แม่น
อืมเพราะว่าสิได้ไปหลายทางเอาขอบคุณแม่บายศรีเด้
ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อจ้าเด้
ขอบคุณค่
อจ้า
ขอบคุณค่ะ
ะ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุมานำกันจ้า
จ้า
จ้าพี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยก็ได้ยินจากปากแม่บายศรีแล้วเนาะค่ะ เพิ่นได้โตใดเพิ่นฝันแบบใดเพิ่นฝันดีพี่น้อง ข้าเจ้าได้มีแต่เข่าสามโตเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้เจ๊ตู่ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสาธุสาธุค่ะ